สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ แนะนำตัวน้องมานะ
มานะค่ะ มานะจันทนดำนะคะ
ค่ะ
บ้านอยู่เขาขาดนะคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
โอเคอ่ะ ค่ะ
อำเภอพยุหคีรีค่ะสวนมานะจันทนดำนะคะ
ค่ะ
อยู่กับพี่มารีนะคะ
สวนมารีหลงพืชค่ะวันนี้มารีหลงพืชมาพอดีแม่น้องมานะนะคะพอดีแม่เขาวันนี้ไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะที่แบบว่าแม่เขาเสียเนาะแม่น้องมานะเสียมารีก็เลยมาไว้อะไรกับน้องมานะนะคะพอดีน้องมานะเขาเลี้ยงบอนสีอยู่นะคะบอนสีอยู่ก็เลยอยากให้พี่น้องได้ชมด้วยนะคะก็คือต้นไหนที่น้องมานะปล่อยแล้วเดี๋ยวน้องมานะก็จะแนะนำนะคะว่าต้นไหนราคาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเนาะบ้านน้องมานะอยู่ที่อำเภอ
พยุหคีรี
พยุหคีรีนะคะ บ้านเขาขาดเนาะจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็คือเดี๋ยวมารีก็จะทิ้งเบอร์โทรน้องมานะไว้ให้ใต้คลิปนะคะถ้าเด็กท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อน้องมานะโดยตรงเลยนะคะประมาณนั้นเลยเนาะ
บ้านเขาขาดค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่ถืออยู่สวยมาก
สวยค่ะ ตอนนี้เลกาซี่นะคะสนใจทักได้นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นกอไซส์แม่ไหม
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะอยู่ในกระถาง8 นิ้วค่ะ
โอเค ค่ะ ค่ะ8 นิ้วเลยนะ
8 นิ้วค่ะ
สวยมากงี้เลย
ค่ะ
ก็คือมารีมายกตั้งนานเอ๊ะทำไมเราไม่ลงให้พี่น้องได้ดูเนาะพี่น้องได้ดูอ่ะเธอให้พี่น้องได้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้ต้องให้พี่น้องได้ดูเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วที่แต่ที่ออกจากบอนสีก็มันมีเหตุผลนะคะที่ว่ามารีออกจากบอนสีไปนะคะแล้วมารีก็ไปขายหลากหลายเนาะแต่ทีนี้มีพวกเพื่อนๆอย่างน้องมานะจันทันดำเนี่ยก็ขายอยู่เดี๋ยววันนี้มาถึงบ้านน้องมานะก็ไม่ไหวที่จะให้พี่น้องได้ชมต่อไปเลยต้นไหนเอ่ยต่อไป
ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็น
เอ้เมื่อกี้ต้นเลกาซี่บอกราคาไปยัง
เลกาซี่ยังค่ะ
ลืม <laughs> แม่ค้าตื่นเต้นเลย
ต้นนี้เลกาซี่นะคะต้นนี้เลกาซี่ค่ะ
มีไซส์เล็กไหมเธอ
ไซส์เล็ก ไซส์เล็กไม่มีค่ะ มีแต่ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
โอเค จ้ะไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
ต้นนี้ค่ะ ไซส์นี้600นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ทักน้องมานะได้เลยนะคะ
ทักได้ค่ะ
ค่ะก็คือเดี๋ยวมารีก็จะให้เบอร์โทรน้องมานะใต้คลิปเลยนะคะค่ะ ติดต่อมาน้องมานะโดยตรงเลยนะคะ ตอนนี้คืออะไรเอ่ย
ต้นนี้ ดาราค่ะ
ดารานพรัตน์เดี๋ยวมารี
ค่ะดารานพรัตน์ค่ะ
จะขอกลับกล้องนะคะขอกลับกล้องเนาะเดี๋ยวมารีก็จะไม่ออกกล้องนะคะให้น้องมานะออกกล้องคนเดียวเดี๋ยวมารีขอกลับกล้องนะคะโอเคค่ะ ขอกลับกล้องขอกลับกล้อง
ต้นนี้จะเป็นดารานพรัตน์ค่ะ ต้นนี้จะอยู่ประมาณต้นละ399นะคะ
399เนาะ
ค่ะ399ค่ะ
โอเคมีไซส์เล็กไหมเธอ
มีไซส์เล็กไซส์เล็กไม่มีอ่ะ แล้วก็มีต้นนี้ต้นนี้เด็กสาวสวย
นี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้พิษชมพูค่ะ
โอ้โหชื่อเพราะมาก
ต้นนี้พิษชมพูนะคะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ
โอ้โหชื่อเพราะมาก
399นะคะ สนใจทักได้นะคะ
รวมส่งไหมเธอ
รวมส่งค่ะ
อ๋อรวมส่งด้วยเหรอ
รวมส่งค่ะ
ราคานี้นะ
ค่ะ399นะคะ
<laughs>
399สวยค่ะ
สวย8 นิ้วเอ้ยกระถาง6
สวย
นิ้ว6นิ้ว6 นิ้ว
กระถาง6 นิ้วค่ะสวยค่ะ
6 นิ้ว
ไปใส่กระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ สูงค่ะ
แถมรวมส่งอีก
ค่ะ
ราคานะ
ราคาน่ารักค่ะ
ราคานะ ราคานะ
ราคาน่ารัก
นะคะ แต่ละตู้เนาะเดี๋ยวน้องมานะก็จะยกให้เองให้ดูว่าเขาจะพร้อมปล่อยต้นไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เลกาซี่ไหม
ต้นนี้ค่ะ ตอนนี้ดาราประกายแสง
โอ้โห ชื่อ
ดาราประกายแสงนะคะ ตอนนี้500รวมส่งค่ะ
รวมส่งอีก
ค่ะ รวมส่งค่ะ
โอ้
ดาราประกายแสงอยู่ในกระถาง7นิ้วครึ่งอะค่ะ
โอ
ไซส์แม่พันธุ์นะคะ
้ สวยมาก
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
สวยมาก โอเคนะคะท่านไหนสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เอาตู้ดูต่อดูต่อ
มันดู
อันนี้ใช่อันนี้ไม่เธอนั่นน่ะกำลังจะพูดอยู่
เนี่ย ตอนนี้10,000ค่ะ อยู่ในกระถางใกล้ๆ6นิ้วอะค่ะ
โอ้โห โอ้โห10,000
10,000 ค่ะ
ฟังชื่อฟังชื่อ
ตอนนี้10,000นะคะ350รวมส่งค่ะ
โอ้โห
สวยนะคะสีน้องสวยค่ะ
ดูใบดูใบ ดูใบ ดูใบชัดๆนะคะ ดูหลอดใหม่มาแล้วนะคะเท่าไหร่นะเธอ
ค่ะ 350รวมส่งค่ะ
โอ้โห สวยกระถาง6 นิ้วเนาะ
กระถาง6นิ้วค่ะ
สวยสวย แจ้งราคาไปแล้วเนาะ
แจ้งราคา
แล้วมีอันไหนเพิ่มเติมไหมในตู้นี้
เลกาซี่ไหม
เลกาซี่มีแต่ไซส์ใหญ่เนาะ
มีแต่ไซส์ใหญ่เลกาซี่เดี๋ยวกันหนูไป แก้วปอแก้วไซส์เล็กสวย ตอนนี้เจ้าปอแก้วนะคะ299รวมส่งค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว
อือหือ อือหือ
น้องมาด่างสวยแล้วนะคะ
นี่ เนี่ย
ด่างสวยแล้วค่ะ
อันนี้กระถางเบอร์อะไรเธอ
6 นิ้วค่ะ6นิ้วค่ะ
6 นิ้วเนาะ จ้ะ
เจ้าปอแก้ว6นิ้วนะคะ
บอกราคาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค ก็คือจะให้น้องเขายกขึ้นว่าน้องต้นไหนพร้อมปล่อยนะคะ
ตอนนี้แสงทองคำค่ะ
อือหือชื่อ
299รวมส่ง
โอ้โหชื่อ
อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ แสงทองคำค่ะ
อือหือชื่อ กระถาง 6 นิ้วนะคะ
ชื่อ กระถาง6นิ้ว ชื่อเพราะมาก
ชื่อเพราะมาก ก็คือไม่ที่ไม่อยากให้ซูมให้ดูในตู้นะคะก็คือเขามีหลากหลายมากเพราะว่ามารีไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่พร้อมไม่ได้พร้อมให้พร้อมยกให้ดูก็คือต้นไหนที่น้องเขาปล่อยได้มารีก็จะให้น้องเขายกขึ้นเลยดีกว่านะคะ
ซูมให้เขาดูได้ ให้ทักมาได้
ซูมมาได้ทักมาได้
ใช่ ใช่ ซูมให้เขาดูแล้วบอกให้เขาทักไล่ไปก็ได้
โอเค อ่ะ
ทักได้พี่มารีพูดเลย
มันต้องวงด้วยแล้วทีนี้เราก็ต้องมาให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งด้วย
ได้ได้เดี๋ยวเขาก็ทักอยากดูไง
ถ้าวงนะ
ได้
เออโอ้ทักอยากดูเนาะ add ไลน์กันได้ใช่ไหม
ใช่ add ไลน์ได้ไง
เออ add ไลน์เธอได้เนาะ
ค่ะ สามารถทักได้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่หลากหลายค่ะ
เออ ให้วงมานะคะ วงมาได้ นะคะ
เผื่ออยากได้ต้นไหนมันมีต้นเล็กด้วยค่ะ
อยากได้ต้นไหนเอาตู้ที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ตู้ที่สองนะ แต่มารีไม่รู้ชื่อนะ แต่ละต้น
ค่ะ ทักมาได้เผื่อต้นไหนนะคะ ทัก add ไลน์มาได้นะคะ
ค่ะ โอเค อ่ะ โอ้ไม่ค่อยรู้ชื่อเด้อมีแต่งามๆเลยอยากให้ชมนะคะ
<laughs>
ให้ป้าๆพี่ๆน้องๆได้ชมนะคะ
เลี้ยวมางี้เลี้ยวมาหาเลกาซี่ข้างหลัง
เดี๋ยวดูเลกาซี่เดี๋ยว ดูนะแต่ละต้นนะ ดูใบนี่
<laughs> ยังไม่มีเวลาแยก ย้าย
เลกาซี่ข้างหลัง
ตู้ไปเลย
เลกาซี่ต้นนี้เล็ก
สนใจทักได้เดี๋ยวเขาก็ทัก
เล็กต้นนี้มันลักไซส์เดียวกันไหมเธอ
อันนี้คนละไซส์เล็กเนี้ยใช่
เหรอ ตัวเลกาซี่นะ
ใช่ ต้นนี้จะอยู่ประมาณ350รวมส่งจ้ะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง7 นิ้วครึ่ง จ้ะ
แต่เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะที่ยกแรก
ยกแรกยกแรก 600
เลกาซี่ โอ้ โอเค
มีต้นเล็กต้นใหญ่
ต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ มีเล็กมีใหญ่ซูมให้เขาดูเดี๋ยวเขาทักได้
อันนี้
เดี๋ยวเขาทัก
คือที่ให้ดูนี่คือแต่ละต้นนะคะ ทักดูที่น้องมานะได้เลยนะคะ ทักเข้าไปที่น้องมานะได้เลยนะคะ ไม่ต้องทักหามารีนะ <laughs> เพราะว่าที่บ้านมารีไม่มี
ทักหามานะได้นะคะ
<laughs> ที่บ้านมารีไม่มี นะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวกระถางหนึ่งกระถางสองก่อนดีกว่า กระถางหนึ่งนะคะ
อันนี้กระถางหนึ่งกระถางสองสามสี่ห้า
กระถางสองกระถางสาม สี่ห้านะคะ
จ้ะ
หก
จ้ะเจ็ด
เจ็ดนะคะ และอันนี้อะไรเธอ
อันนี้แม่พันธุ์
แม่พันธุ์อ๋อยังไม่มีปล่อย
<laughs> ยังไม่มีปล่อย
โอเคเอา
นี่
ชมไปก่อนชมไปก่อน ชมไปก่อนนะคะ ชมไปก่อนนะคะ
ฮัลโหลจ้า ว่า โอเค
นะคะ แล้วทีนี้อีกตู้นี้นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้สายพันธุ์อะไรเธอ
อันนี้ดาราประกายแสง
ดาราประกายแสงหนึ่งสองนะคะ สามนะคะ อันนี้สี่มีปล่อยยัง
อันนี้ไม่ปล่อยเมียนี้สองต้นจ้ะ
อันนี้ไม่ปล่อยนะคะต้นนี้ไม่มีปล่อยนะคะ นี่
<laughs>
อันนี้มีพร้อมลูกเลยเธอ
มีหน่อด้วย
อ๋อมีหน่อด้วยโอ้โหเป็นไม้ไซส์กอ
มีหน่อด้วยอันนี้หน่อเกิดมาแล้วดาราประกายแสง
อ๋อมีกอ
ดารา
เป็นฟอร์มกอ อันนี้กอแม่เลยนะคะนี่
ใช่นั้นพ่อแม่
แต่ทีนี้กอแม่เขาเริ่มทรุดแล้วนะคะ เพราะว่าหัวใหญ่
ต้องผ่าจับผ่า
นะคะ ต้องจับผ่านะคะ โอเคนะ มีตู้ไหนอีกไหมเธอ
นี่ตู้นี้อีกตู้นึงข้างหลัง
ตู้นี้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 
ตู้นี้
ตู้นี้ราคาแพงไหมเธอ ลูกเจี๊ยบอะ
ไม่แพงไม่แพง
ลูกเจี๊ยบอะ
ชายชนก็ต้นหนึ่ง50 บาทช่างชายชนอย่างเงี้ย
อ๋อ ชายชนป้ายแดงใช่ไหม
จ้ะใช่ชายชนป้ายแดง
เดี๋ยวชายชนป้ายแดงเนี่ย ใครอยากได้ป้ายแดงก็ จัดมานะคะ จิ้มมาเลยนะคะ
จิ้มมาได้
อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัว
อย่าเพิ่งเวียนหัว
<laughs> นะคะ
อย่าเพิ่งเวียนหัว
โอเคนะคะ ไปต่อต้นไหนอีกได้ไหม หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ตู้นี้ล่ะเธอให้พี่น้องได้ชมไหม
ไหนอันนี้เป็นแม่พันธุ์
ต้นงามๆ เป็นแม่พันธุ์ชมแม่พันธุ์ชมแม่พันธุ์ต้นนี้
ชมได้ อันนี้ได้อันนี้ทองเศรษฐี
โห
ทองเศรษฐีอันนี้
ห้องเศรษฐี
ใช่อันนี้คือท
อ่ะเธอยกมา
องเศรษฐีนะคะต้นนี้ค่ะ
แจ้งราคา
ทองเศรษฐี299รวมส่งกระถาง6 นิ้วจ้ะ
โอ้โห
ทองเศรษฐีนะคะ
ทองจริงๆ
สีเป็นทองเลย
ไหนต้นแม่เธอต้นแม่ไหน
ต้นแม่ เนี่ยมันโดนผ่าพัดโดนผ่าไป
อ๋อนี่ไงนี่ไงแต่โดนยกยอดมาแล้วนะคะต้นแม่
โดนยกยอด โดนยกยอดยังไม่ค่อยฟื้นใช่
ก็คือยกยอดแล้วก็มาเป็นแม่เป็นลูกไซส์นี้นะคะ
ใช่ไซส์นี้
อันนี้แม่พันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ
ใช่ สายพันธุ์หนึ่ง
โอ้โห นะคะ สวยมากนะคะ แต่ละสายพันธุ์เนาะ แต่ละสายพันธุ์ เดี๋ยวจะพาไปชมบอนสีตู้บอนชายชนนะคะ ตู้ชายชนสวยนะคะ เดี๋ยวพอขอสั้นๆนะคะวันนี้ไม่เยอะเพราะว่าน้องเขาจะรีบไปงานเนาะ ว้าว
นี่ค่ะ50 บาทกระถางละ50 บาทมีจำนวนนะคะสนใจทักได้นะคะ สนใจทักได้นะคะต้นประมาณนี้นะคะ
แดงมาก
ค่ะแดงค่ะ
นี่นะคะในตู้
มีจำนวนนะคะ
นี่ยังมีจำนวนนะคะ มีราคาส่งไหมเธอ
มีราคาส่งจ้ะ
โอ้โหมีราคาส่งด้วยนะคะเนี่ยไซส์เนี้ย
สนใจทักมาได้คุยได้จ้ะ
อ๋อมีราคาส่งมีราคาส่ง อันนี้อะไรเธอ
อันนี้มันเป็นไม้แผง
โอ้ไม้แผง แล้วอันนั้นอันนี้ล่ะ
อันนี้ลายเสือลายเสือไทยค่ะ
อ๋อ
เป็นลายเสือไทย
อันนี้อันนี้อะไรนะลืมชื่อแล้ว
อันนี้ หลวงราชเสน่หาตอนนี้หลวงราชเสน่หา
ไม้เก่าดั้งเดิมนะคะหลวงราชเสน่หา
หลวงราชเสน่หา
ไม้เก่าดั้งเดิมที่ทำให้มารีมีวันนี้
<laughs> สวยเนาะชอบจังเลยเนาะ
<laughs> นี่หัวเราะกันนี่ก็คือเราแบบ คนบ้าต้นไม้เหมือนกันนะ
<laughs> ชอบต้นไม้ชอบต้นไม้
<laughs> โอเควันนี้แค่นี้ไหมเธอ
ค่ะแค่นี้ค่ะค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมานะจันทนดำนะคะ อยากได้ต้นไหนก็ทักน้องเขาเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมารีจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะคะและ
ทักได้นะคะ
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมเธอ
ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ
อย่างที่แน่ๆก็คือถ้า add ไม่ได้ก็โทรหาน้องเลยนะคะโอเคค่ะมาวันนี้มารีขอสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันมาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ